เซนเซสวัสดีค่ะ ซี เอ็ม Arona ตัวแทนจาก Nexon Thailand ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเซนเซ อีกไม่นาน Blue Archive ก็จะครบรอบวันเกิด สาม ปีแล้ว เย้ หนูและทีมงานรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง วันนี้หนูเลยนำข้อความจากทีมงานและกิจกรรมต่างๆ ที่เราได้ทำร่วมกันมาในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ มาให้ชมกันค่ะ ในปีนี้สิ่งที่เราประทับใจที่สุดเลย ก็ต้องเป็น The Youth of Blue หนังสั้นที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเซนเซทุกคน เรื่องราวของเด็กวัยรุ่นที่กำลังพยายามค้นหาตัวเอง และใช้ชีวิตให้มีความหมายและเต็มที่มากที่สุด เพื่อที่จะไปให้ถึงจุดที่ตัวเองวาดฝันไว้ไม่มากก็น้อย ทีมงานได้รวบรวมข้อความ ความพยายามและความรู้สึกต่างๆของเซนเซที่ได้ส่งมาถึงเรา และถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานชิ้นนี้ค่ะ เพราะเรื่องราวของเซนเซทุกคนมีความหมาย และสร้างความหวังให้กับเราทุกคนที่ได้อ่าน ดังนั้น หนังสั้นเรื่องนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีเซนเซของเรา ทีมงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นี่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ได้รับชม เหมือนกับที่เราได้รับแรงบันดาลใจจากทุกคนนะคะ เนื่องในโอกาสครบรอบ สาม ปีของเกม Blue Archive ทางแอดมิน Nexon Thailand ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่เราและเซนเซทุกคนได้ร่วมเดินทางกันมาอย่างยาวนาน จากการให้การสนับสนุนของเซนเซชาวไทยอย่างท่วมท้นทำให้เรามีกำลังใจในการสร้างสรรค์คอนเทนต์ใหม่ๆ และสนับสนุนการให้บริการที่ดียิ่งขึ้นกับเซนเซทุกท่านต่อไป หลังจากนี้ตัวเกม Blue Archive ยังคงมีแผนอัปเดตที่น่าสนใจให้กับเซนเซชาวไทยอย่างต่อเนื่อง ทางเราก็ขอให้เซนเซทุกท่าน สนับสนุนตัวเกม Blue Archive และเหล่านักเรียนสุดน่ารักในคิวทอสต่อไปด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเซนเซ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ ที่อยู่กับเรามาจนถึงตอนนี้ ก่อนจะจากกันไป เราก็ขอยืมประโยคเด็ดจากคุณคิมยงฮา Executive Producer ของเรากันหน่อย คุณเองก็เป็นได้นะ เซนเซน่ะ ไว้พบกันใหม่ Happy Third Anniversary นะคะ บ๊ายบาย